可以看到你的牌了哦。
มาครับทุกคน มาลองเกมมาจองซะหน่อย
快一点吧，我等的花都谢了。
ผมจะเล่นแค่ 10 นาทีนะครับทุกคน แตกไม่แตกมาดูกัน 10 นาทีคือเลิกนะครับ
好歹让我吃一个吧。
เดี๋ยวผมจะไล่เบ็ดบาทนะครับ ถึงเบ็ด 5 มา 10 หมุนไป ยะ ไม่แตกนานแล้วมาจอง
五条。东园一点红。二条。
2มา สูตรผมจะปั่นแบบนี้นะครับ ไล่เบ็ดเอานะครับ โอเค ไป2บาท ต่อไป เอาอย่างละ10หมุนนะครับ
二条。
แดง <coughs>
五条。
สวย ยังไง
东园一点红。
ยังไงต่อ อึ๊บ โอ้โห
东园一点红。
เอาหน่อยวะ เอาหน่อยดีวะ
二条。
เฮ้ย ยังไงต่อ บึ๊บ อะไรวะ มา เบ็ด3ต่อเลย <coughs> มันจะมา มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห แตกแบบหนักๆหน่อยนะ
东园一点红。
อย่างนั้นอ่ะอุ้ย สวย อึ๊บ
二条。
ยังไงต่อ
全中。
ทำไมมันตาย อุ้ยยังไงต่อ
五条。
บึ๊บ
二条。
เฮ้ย โอ้โห จีน เฮ้ย เอ้า ติดอยู่ โอ้ย ยังหยุดทุนอยู่ครับทุกคน เอา สวย
二条。
สวย 5
东园一点红。
3 ไม่ลงวะ ไป เบ็ดสี่ เล่นเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวหัวร้อน เอาแค่10 นาทีพอได้แค่ไหนแค่นั้น เสียก็พอ เออ อุ๊ยโอ้โห5เออ
东园一点红。
มีชุดวะ โอ้ G1 สวย แต่ไม่มีตัวหน้า ประเด็นคือ scatter มันไปไหนหมด เอาหน่อยดีว่า เอ้ยอะ bet 5ครับ <coughs> เฮ้ย ยังไง อย่างเงียบดี อย่างเงียบดี บึ๊บ บึ๊บ 5เต็มจอไป3โอ้โห3แล้วก็ลด bet 4นะครับทุกคน ดูครับว่ามันจะเข้า bet ไหน ถ้าไม่เข้าก็ อุ๊ย ยังไง ลงมาอึ๊บ อึ๊บ ลงมา โอ้โห อย่างว่า เงียบกริบ โอ้ไม่มีคอมโบเลยอ่ะ <coughs> โอ้โห ต้องเปิดโบแล้วมั้งแบบนี้ อ่ะเปิดโบ ไป บางทีมันเปิดโบมันก็แตกนะครับทุกคน แตกกว่าก็มี ดูสลับกัน ไป10 รอบ เฮ้ย โอ้โหมันมาเบ็ด2ทุกคน แม่งเอ้ย <coughs> หมานมา ผมเคยเข้าเบ็ด4นะทุกคนจ่ายมา 4,000 บาท อย่างฟลุกเลย มันไหลต่อเนื่องอะ อันนี้ไหลต่อเนื่องเหมือนกันครับไหลทิ้ง เอ้ย ต้องตัดแล้วมั้งปั๊บเฮ้ย เกินไป บางที โอ้โห อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นวะ โอ้โห3เอา มันต้องอย่างนี้ดิ ยังไงต่อ หัวจะปวด หัวจะปวด โอ้โหดูมันจ่าย อะไรกันครับเนี่ย
东园一点红。
มันอาจจะไปจ่ายเบ็ดสูงก็ได้นะทุกคน ตอนนี้มันยังไม่จ่ายใช่ไหม แต่มันจะมาไหลเบ็ดบาทนะ ตอนนี้ก็จะ7 นาทีแล้วนะทุกคน ใจอยากจะสู้มากเลยนะ ผมไม่เล่นเยอะนะครับทุกคน พอได้ นิดๆหน่อยๆผมก็พอแล้ว ทุนวันนี้ผมเติมไป200อ่ะ มัน ไปเล่นเกมหมามา ขึ้นมา1,000
东园一点红。
ยังไงเนาะ โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ เดี๋ยวหน้าต่อเลย ไป เฮ้ย ไหน scatter อยู่ไหนเพื่อนไอ้ scatter อยู่ไหนเพื่อน อะไรวะ มันลงขนาดนี้ โอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย เอาหน่อย
东园一点红。
มันจ่ายกักอะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห scatter อยู่ข้างล่างนะ ดูมันทำ 3 ตัวเฮ้อะ ลงมา3 ตัวเฮ้อะ อย่าบอกนะ ไปเข้า bet 2เหมือนเดิม ลด bet ปุ๊บเข้า bet 2โอ้โห เงียบจัด เล่นแล้ว โดนเล่นแล้ว อุ๊ย โอ้โห ไหลหน่อย 2เงียบเลยพี่น้องเอ้ย เงียบกริบ ไม่น่าเข้าแล้วเนี่ยแบบนี้ เข้ายากมาก มา ขอไล่อีกรอบหนึ่ง อะไรวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เบ็ด3ก่อน ไป ไป เข้าฟรีหน่อยเถอะ เข้าทีเดียวนี่นะ ดูมันทำ ลงแต่2ตัว ไหนหน่อย เออ โอ้โห มันจะเข้าให้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่นบ่เนาะบาดนี้ แต่เบ็ด5ดูทรงมาดีนะครับทุกคน ขึ้นมามันเหมือนจะแจกอยู่นะ โอ้โห แล้วก็ลงแต่2ตัว มา เอาเบ็ดได้30รอบทุกคน แล้วก็แยกย้ายเลย ดูทรงแล้ว จะดับ ไม่เข้าแจกเลยอะ ดูดิ เข้าฟรีให้น้อย เอาแล้ว
东园一点红。
โอ้โหดูมันทำ ไม่เข้าให้จริงอ่ะ อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหทุกคน
东园一点
กินไปแล้วอ่ะ400
东园
ไม่เข้าให้เลยอ่ะ
八
อะไรกันครับเนี่ย
东园一点红。
เฮ้ย อะไรจะแข็งขนาดนี้วะเนี่ย มันมาแล้ว โอ้โห ดูมันกินเงินผมไปทุกคน อย่างเยอะ แล้วมันเข้าเบียดหน้ามันจะจ่ายไหมเนี่ย โอ้โห ท้อแล้วนะเมื่อกี้ จ่ายหน่อย โอ้ว้าวเกินวะนะ โอ้โหดูทุกคน แม่งโคตรเกลือ ไอ้เหี้ยโอ้ยขอโทษครับ โอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อเลยอะ เอากลับคืนมาเยอะนิดนึง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้วะเนี่ย หมดทิ้งไป5ไม้ ก็เกินไปอ่ะ เฮ้ย1 ขีดป่ะโอ้โห ดูดิ อะไรวะ เบ็ด5นะเว้ย จ่ายหน่อยดิ ยังไงเนี่ย โอ้โหดูมันทำ อะไรวะ โอ้โห โอเคทุกคน คงไม่ได้ไปต่อแล้วพอแล้ว ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย